ในคลิปนี้ผมจะแนะนำการประยุกต์ ใช้ สำเนียง two and four มาเล่นกับทุกแนวเพลง เพื่อให้เกิดสำเนียงที่เป็นสากลหรือ international นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าใจว่า สำเนียง two four เนี่ยมันคืออะไร เราต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนว่า two four เนี่ย มันมาจากคำว่า two and four count หรือการนับ two and four ซึ่ง keyword สำคัญใน การนับอันนี้ก็คือมันเป็นเพียงแค่การนับจำเอาไว้ว่าเป็นเพียงแค่การนับ หลายๆคนเนี่ย เข้าใจผิดว่า two and four เนี่ย ต้องเปิด metronome แบบนี้ แล้วจังหวะมันจะเปลี่ยนไป มันจะลดจังหวะลงครึ่งหนึ่งแต่2เท่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือ เรียกว่าสัดส่วนย่อยจะเปลี่ยนไปความจริงไม่ใช่เลย ความจริงคือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดสมมุติว่าเราเล่นเพลงจังหวะ 4-4 เนี่ยความเร็ว 80 BPM เนี่ยก็คือความเร็ว 80 BPM เหมือนเดิม เพียงแค่ว่า จากที่ปกติเราเล่นแบบนี้ straight fill นะครับแบบ straight fill ก็คือ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 อันนี้คือจังหวะแบบปกติ แต่ทีนี้พอเป็น 2 and 4 เนี่ย 1 กับ 3 จะลอยขึ้น และ 2 กับ 4 จะตกลงจะเป็นอย่างนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 อันนี้คือเท้านะอาจจินตนาการเหมือนเป็นเท้า เมื่อเรานับ two and four หรือเปลี่ยนวิธีการนับจาก 1 2 3 4 เป็น 1 2 3 4 แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสำเนียงหรือ dynamic หรือ groove หรือ การเน้นของเรามันจะเปลี่ยนไป เมื่อมันเปลี่ยนไปแบบนี้เรียกว่ามันเป็นธรรมชาติ แบบใหม่ที่เราไม่สามารถฝืนได้ เรียกว่าเราไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้ถ้าเราตบทุกตัวเนี่ยเรียกว่าเรา downbeat ทุกจังหวะ one two three four เนี่ยมันจะเกิดความหนัก เกิดความหนักทุกตัวเรียกว่าไม่มี dynamic เลยเรียกว่ามัน flat dynamic มัน flat คือมันเท่ากันมันหนักเท่ากัน มันไม่มีหนักเบา ฉะนั้นเมื่อมันไม่มีหนักเบา มันไม่มีความ smooth มันจะไม่มีความไพเราะ ไม่ว่าเราจะเล่นแนวไหนก็ตามนะครับ ถ้าเรามี dynamic แบบเนี้ยมันทำให้สำเนียงการเล่นหรือน้ำหนักของเพลงมันน่าฟังขึ้นสมมุติผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างนับแบบปกติกับนับ two and four นับทุกเรียกว่านับทุก beat เลยกับนับ two and four เป็นยังไง แบบแรกทุก beat เลย one two three four เห็นไหมครับว่า แข็งนะเนี่ยคือความแข็งของมันคือสำเนียงมันไม่เพราะคือมันเป็นน้ำหนักที่เท่ากันหมดเลย มันไม่มีเรียกว่าความหนักเบาไม่มีความอย่างเงี้ยเป็นความพลิ้วไหวของน้ำหนักแต่เมื่อผมเปลี่ยนวิธีการนับนะครับ เป็นอย่างนี้ one two three four ผมจะยกเท้าขึ้นกับ 1 กับ 3 แล้วก็ตกที่ 2 กับ 4 เอา one two three four สังเกตไหมครับว่าสำเนียงผมน่าฟังขึ้น น้ำหนักเปลี่ยนไปมีความ smooth ขึ้น ทุกหัว beat หรือ 1 กับ 3 และมีการเน้นที่ 2 กับ 4 เปรียบเสมือนถ้ามองจังหวะง่ายๆ เหมือนจังหวะกลองเนี่ย ตึก โต๊ะ ตึก ตึก โต๊ะฮะตึก โต๊ะ เสียงของ snare จะมีการดังแล้วก็พุ่งและ attack กว่าเสียง bass drum หรือกระเดื่องใช่ไหมครับ อันนี้แหละแล้วจังหวะแบบนี้ทั่วไปเนี่ยaccent จะอยู่ที่ snare ก็คือ 2 กับ 4 ตึก โต๊ะ ตึก ตึก โต๊ะ ตึก โต๊ะ ตึก ตึก โต๊ะอย่างนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าใจแบบเนี้ย อันนี้คือ groove ที่ดี บางคนอาจจะยังฟังไม่ออกว่า เอ๊ะ มันแตกต่างกว่ากันยังไงเดี๋ยวผมจะลองใส่สัดส่วนย่อยหรือ rhythmic ให้มันละเอียดมากขึ้นเพื่อให้ได้ยินสำเนียงที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมจะเพิ่มสัดส่วนย่อยเข้าไปเป็น เพิ่ม eighth note เข้าไปเขบ็ต1ชั้นหรือครึ่งจังหวะเข้าไป จากธรรมดาก่อนแล้วก็ต่อด้วย two and four นะครับ ธรรมดานะ one two three four two and four สังเกตไหมว่า มันมีความเปลี่ยนไป มีความ smooth ขึ้น แล้ว accent มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น อันนี้คือผมไม่ได้แกล้งทำนะ เรียกว่าผมปล่อยไปตาม flow ของธรรมชาติที่การนับจังหวะ แบบเนี้ยมันจะพาไป เพราะว่าอะไร ร่างกายเราไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้ เมื่อเราเน้นทุกตัวฮะร่างกายธรรมชาติมันเหมือนแรงโน้มถ่วง เหมือนโมเมนตัมที่มันตกลงนี้ตลอด มันก็จะพาเราให้เราเน้นทุกตัว แต่เมื่อโมเมนตัมมันลอยขึ้น ฮะมันจะมีความหน่วงบางอย่าง และเนี่ยก็คือ เป็นที่มาหรือเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นแบบ laid back ด้วย laid back ก็เหมือนแบบเหมือนช้ากว่านิดนึงอ่ะสมมติจังหวะตกแล้ว เห็นไหมว่ามันมีความหน่วงหรือว่าเหมือนมาช้า แต่มันไม่ใช่เรียกว่าเราเล่นแบบลากจังหวะหรือเล่นจังหวะหย่อนนะ เมื่อเราฝึกแบบนี้จนเราสามารถคุม timing ได้แล้วเนี่ยไออาการ laid back แบบเนี้ยมันจะมาเองโดยธรรมชาติเนื่องจากอะไร เราไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้เห็นไหมเมื่อ1กับ3มันลอยขึ้นอ่ะความที่มันจะ คงที่อ่ะมันจะเป็น เห็นไหมไอ้1กับ3เนี่ยมันจะมี space หรือมันจะมีช่องว่างของความว่างเปล่าเยอะฉะนั้นในการที่เราจะหวดลงมาให้มันโดนหรือไม่โดนเนี่ยมันคือศิลปะแหละแต่ก่อนที่เราจะทำให้มัน เกิดการแบบเหลื่อมเล็กน้อยด้วยความตั้งใจได้เนี่ยมันต้องเกิดมาจาก basic ที่แน่นก่อน basic ที่แน่นก็คือ คุณอาจจะต้องเปิด metronome 2 and 4 ให้มันแล้วคุณต้องเล่นให้ตรงคลิกให้ได้ก่อนตรงคลิกอย่างเช่นคลิกให้ดัง2กับ4เทคนิคก็คือสมมติจังหวะเพลงจังหวะ80เนี่ยคุณก็ต้องเปิด ความเร็ว40อันนี้แบบออร์แกนิกธรรมชาตินะคือต้องการแค่เสียงคลิกของ metronome เนี่ย สมมติคุณเปิด metronome 40แต่ความเร็วจริงคือ80เรียกว่าหาร2จากความเร็วจริง เพลงที่คุณเล่นความเร็วเท่าไหร่คุณหาร2เข้าไปแล้วเสียงคลิกที่ดังนั้นน่ะให้มองว่ามันเป็นแค่เสียงคลิกของ2กับ4สมมติมันดัง1 2 3 4ให้มันคลิกก่อนแล้วค่อยนับ1 1เห็นไหม1 1คลิกตก1 2 3 4 one two a one two three four one two three four one two three four เนี่ยคือการเปลี่ยนวิธีการนับแล้วเราจะต้อง เปลี่ยนแบบนี้แล้วก็เล่นให้มันตรงคลิก one two three four one two three four one two three four โดยที่เท้าของคุณ one เท้าของคุณต้อง ยกตกตลอดอย่างนี้ three four one ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เมื่อเราทำแบบนี้ได้แล้ว rhythmic หรือสัดส่วนต่างๆใน rhythm หรือการโซโล่ของคุณเนี่ย เพลงเดิมเล่นยังไงคุณเปลี่ยนวิธีการนับแล้วคุณต้องเล่นแบบเดิมให้ได้ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมก็คือสำเนียงที่จะ ไพเราะขึ้น แล้วมันจะติดตัวไปตลอดเลยเมื่อเราเล่นแบบนี้ได้เนี่ยต่อให้คุณกลับมาตบเท้าทุกจังหวะนะ คุณก็จะติดสำเนียง two and four ไปแล้วเรียกว่ามันจะแกะไม่ออก แต่ก่อนที่มันจะติดสำเนียงเนี้ย สำเนียงติดมือแบบนี้ได้เนี่ย ต้องใช้เวลานิดนึง ทีนี้ เราสามารถใช้ two and four เนี่ยประยุกต์กับจังหวะ 6-8 ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ ได้แต่ว่า คุณจะต้อง ใช้เทคนิคนี้ก่อนคือ 6-8 เนี่ย 1 ห้องมันมี 6 จังหวะ 1 2 3 4 5 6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 เนี่ย เห็นไหมว่าเมื่อกี้ ขนาดว่าผมตบทุกจังหวะนะ แต่สำเนียงมันติด two and four มาดูรายละเอียดกันว่ามันเป็นยังไง ก็คือ 1 ห้องมี 6 จังหวะ ให้เราแบ่งเป็น 3 พยางค์2 ครั้ง ก็คือเหมือนใน 1 ห้องเนี่ยจะเป็น 2 จังหวะ แต่ 2 จังหวะนี้ในแต่ละจังหวะจะมีสัดส่วนย่อยเป็น 3 พยางค์ซ่อนอยู่ ก็คือ 1 จังหวะแรกคือ 3 พยางค์แรก ก็คือ 1 2 3 อันนี้คือจังหวะที่ 1 แล้วก็ 4 5 6 เป็นจังหวะที่ 2 เปรียบเสมือนว่าใน 1 ห้อง 6 จังหวะเนี่ย เปรียบเสมือนเล่น 3 พยางค์2 จังหวะ ก็คือ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 2 2 3 2 ก็คือจังหวะที่ 2 นะ 1 2 3 2 2 3 1 2 3 2 2 3 แบบนี้ แล้วทีนี้ 1 กับ 2 เนี่ย ให้เรา ตามเอา two and four ใส่เข้าไปเลย ก็คือ 1 2 3 4 5 6 ก็คือจังหวะตกเหมือนจังหวะที่ 2 นั่นเอง แล้วก็ 1 2 3 ของห้องต่อไป ก็เป็นเหมือนจังหวะที่ 3 นั่นเอง แล้วก็ 4 5 6 ก็เป็นเหมือนจังหวะที่ 4ของห้องที่ 2 นั่นเอง ก็จะเป็นอย่างนี้ จากสมมุติอันนี้คือเท้า 6 8 จะธรรมดาเรานับอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 เป็น 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 และ 6 8 นี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการนับ two and four แบบนี้เลย เพราะว่า คุณสังเกตนะ 1 2 3 4 5 6 เนี่ย เห็นไหมมันคลิกถี่มาก แต่เมื่อคุณ 1 2 3 4 5 6 1 เห็นไหมมันเหมือนคุณตบเท้าไปแค่ทีเดียวเอง และที่เหลือคือ space คือความลอย ความฟุ้งเรียกว่าสำเนียงที่มันลอย หรืออาการ laid back ต่างๆเนี่ยที่ว่าเล่นหน่วงช้า เหลื่อมเหมือนเล่นตั้งใจให้เหลื่อมเนี่ยมันมาจากตรงนี้ทั้งหมดเลยคุณสังเกตได้เลยอย่างเช่น จังหวะ 6-8 เนี่ยในส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแนวเพลงพวกบัลลาดเนาะบัลลาดก็จะเหมือนจังหวะช้าๆเนี่ย นะตัวนะ body ผม โทษที เห็นไหมเนี่ยการเล่น 6-8 โดยการนับ 2 and 4 จะทำให้เกิดสำเนียงแบบนี้และเนี่ยนะคือสำเนียงที่มันใช่นะครับในการเล่นดนตรีสากล ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนจริงๆของผมต่อไปนะครับ